สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้คำศัพท์ของวงการ Twitter กันนะครับ ว่ามีแสลงอะไรบ้างใน Twitter หรือว่าเรียกว่า CryptoTwitter นั่นเองครับคำว่า FREN F R E N ก็ง่ายๆเลยครับ อันนี้ก็ว่าเพื่อน เขาก็จะมีการทวีตกันว่า hello friend สวัสดีเพื่อนวันนี้เป็นยังไงบ้าง ก็เป็นการทักทายกันในวงการ Twitter เหมือนกัน ครับก็สำหรับคำศัพท์ที่ผมเล่าสู่กันฟังก็มีความสำคัญมากๆนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่หรือว่าคนที่อยู่ในวงการคริปโตอยู่แล้ว อยากจะให้เพื่อนๆหรือว่าพี่น้องเข้าไปติดตามกันดูด้วยนะครับผมว่าตรงนี้ครับเป็นจุดที่เราสามารถศึกษาได้ แล้วก็เรียนรู้มีประโยชน์มากมายครับให้ตัวเราและประกอบกับการลงทุนของเราเองด้วยครับ